สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาประจำเดือนมิถุนายน 2566 กันนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีกรกฎนะคะคนลัคนาราศีกรกฎจะเป็นอย่างไร เรามาดูกันก่อนนะคะว่ามีดาวอะไรย้ายบ้าง ก็มีดาวพุธเนี่ยนะคะเขาย้ายเข้าสู่ราศีพฤษในวันที่2มิถุนาและเขาก็ย้ายอีกครั้งเข้าสู่ราศีเมถุนในวันที่18มิถุนายนนะคะแล้วก็มีดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนในวันที่15มิถุนา แล้ว ดาวอังคารกับดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์ วันที่30มิถุนายนนั่นเอง ก็เป็นการย้ายของดวงดาวนะคะนี่ก็บอกคร่าวๆนะคะทีนี้เรามาดูกันว่าคนลัคนาราศีกรกฎเป็นอย่างไร เรามองเห็นว่าเนี่ยนะคะในเดือนเนี้ยน่าจะค่อนข้างโชคดีเลยเพราะว่ามีดาวอังคารกับดาวศุกร์กุมลักษณ์อยู่ ซึ่งดาวอังคารก็เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะและดาวเจ้าเรือนปุตตะนะคะส่วนดาวศุกร์ก็เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุและก็ดาวเจ้าเรือนลาภะ เพราะฉะนั้นมองเห็นแล้วใช่ไหมคะมองเห็นแล้วว่าทำอะไรเนี่ยนะคะมีโอกาส ที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องการงานได้ดี ไม่ว่าจะเริ่มต้นใหม่ๆ ไม่ว่าจะเขาเรียกว่าไม่ว่าจะทำ อะไรที่ เป็นรายได้เสริมอย่างนี้ก็มีโอกาสสำเร็จได้ดีนะคะทำอะไรเสริมอย่างเงี้ยนะคะส่วนการงานเนี่ยนะคะก็ยังเห็นว่ามันจะมีความพัฒนามีความไม่อยู่นิ่งอยู่ นะคะมีการเคลื่อนที่อยู่นะคะก็คือมีพลังเคลื่อนที่อยู่ในเรือนการงานอยู่ก็มีโอกาสที่จะ ปรับเปลี่ยนแปลงให้มันอยู่ในทิศทางที่ดีได้อยู่นะคะสำหรับ คนลัคนาราศีกรกฎนะคะ เพราะฉะนั้น ทำอะไรหยิบจับอะไร มีโอกาสก้าวหน้ามีโอกาสที่จะสำเร็จนะคะเรื่องการงาน ส่วนเรื่องการเงินเนี่ยนะคะในช่วงวันที่1ถึงวันที่15เนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะคะเพราะว่าดาวอาทิตย์อยู่ในเรือนลาภะ นะคะก็คืออยู่ในราศีพฤษเนี่ยนะคะหรือว่าราศีพฤษภ และตำแหน่งอุจจาภิมุขก็ยังดีอยู่ นะคะ ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จได้เงินได้ทองได้ดี พอหลังวันที่15ไปดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่เรือนวินาศอยู่ในราศีเมถุนเนี่ย ก็อาจจะมีรายจ่าย หรือว่ามีค่าใช้จ่ายอะไรมากขึ้นนะคะต้องระวังในช่วงหลังวันที่15ไปนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องการเงินสำหรับคนลัคนาราศีกรกฎ ทีนี้เกี่ยวกับเรื่อง ความรักความสัมพันธ์เดี๋ยว จะพูดถึงเรื่องการเงินเพิ่มเติมอีกนิดนึงเนี่ยนะคะคุณจะต้อง วางแผนเรื่องการเงินดีๆนะคะเพราะว่าดาวเกตเนี่ยนะคะก็ยังเข้าสู่เรือนกดุมภะด้วยนะคะเพราะฉะนั้น ในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยนะคะนอกจากจะต้องมีค่าใช้จ่ายสูงแล้วเนี่ยนะคะก็ต้อง บริหารการเงินดีๆด้วยแล้วก็อย่าเพิ่ง ไปทำอะไรแบบสร้างหนี้สร้างสินมากหน่อยอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะก็ต้องระมัดระวังค่าใช้จ่ายแบบดีๆนะคะให้มากด้วยนะคะเพราะว่ามันก็จะทำให้เราใช้จ่ายเงินสูง ทั้ง เงินที่เราจะจำเป็นต้องจ่ายหรือว่า ทั้งเงินที่ไม่จำเป็นเนี่ยมันก็จะออกจะรั่วไหลได้นะคะอันนี้เตือนอีกครั้งแค่นั้นนะคะทีนี้เกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ย ก็เหมือนที่เราทราบอยู่เนี่ยนะคะดาวเจ้าเรือนปัตตานีตกมรณะเนี่ยนะคะความรักโดยรวมเนี่ยมันก็ไม่ค่อย ที่จะหวานชื่นเท่าไหร่ นะคะก็เพียงแค่ว่าคนมีคู่คนที่มีความรักอยู่แล้วเนี่ยก็ให้ประคับประคองไปอย่างด้วยดีนะคะถ้าใครที่เป็นคู่เราเนี่ยมันก็จะอยู่พ้นอยู่รอดนานไปแต่ใครที่ ไม่ใช่คู่หรือไม่อะไรเนี่ยนะคะก็ต้องระวัง2ปีครึ่งเนี่ยนะคะก็มีโอกาสเนี่ยนะคะที่จะห่างเหินกันได้พลัดพรากกันได้ เช่นกันนะคะ แต่ว่าในเดือนนี้เนี่ยนะคะความรักก็อาจจะดีขึ้นมาหน่อยอาจจะเขาเรียกว่าชุ่มชื้น หัวใจขึ้นมาชุ่มชื่นหัวใจขึ้นมาเพราะว่าดาวศุกร์เข้ามากลุ่มรักด้วยพร้อมกับดาวอังคารเนี่ยนะคะ ความรักก็มีโอกาสที่จะเจอได้อาจจะประสบ พบเจอคนรักได้ด้วยเช่นกันเนี่ยนะคะแล้วก็ มีโอกาสที่จะพบรักจากวงงานหรือพบรักจากคนที่อายุน้อยกว่าอย่างนี้ก็ได้ความรักก็ เกื้อกูลกันเป็นรักที่ดีแต่ว่า กลัวจะไม่ได้ยืนยาวมากมายนะคะเพราะว่าดาวเจ้าเรือนปัตตานียังตกในเรือนมรณะอยู่เนี่ยนะคะมันก็จะมีโอกาสที่จะกระทบกระทั่งกันได้ง่ายเพราะฉะนั้นใครเข้ามาตอนนี้ก็อย่าเพิ่งตกลงปลงใจ เป็นแฟนเป็นคู่ครองคนรักเพราะว่าถ้าเราตกลงปลงใจเป็นคู่ครองเป็นแฟนกันเนี่ยเราจะมีความคาดหวังสูง พอเราคาดหวังสูงเราก็จะผิดหวังได้ง่ายนะคะถ้าคบกันศึกษาใจกันด้วยความเป็นเพื่อนเนี่ยนะคะมันก็จะอาจจะ เป็นมิตรภาพที่ยาวนาน ได้ดีนะคะในช่วงจังหวะนี้เพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีกรกฎเนี่ยก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่มีเสน่ห์แรงอยู่นะคะแล้วก็ความรักดีอยู่ นะคะก็ถือว่าโอเคนะคะแต่เพียงแค่ว่าเตือนสำหรับคนที่เพิ่งมีความรักใหม่ๆหรือว่ามองหารักเนี่ยก็ต้องพยายามทำใจให้มัน อยู่แบบเป็นกลางให้มากหน่อย อย่าเอ็นเอียงมากนะงั้นเดี๋ยวมันจะเจ็บได้ง่ายนะคะ อันนี้ก็เป็นแนวทางสรุปก็คือ การงานเด่นเลยนะคะดีเด่นมาก ส่วนเรื่อง การเงินให้ระวังหลังวันที่15ไป เรื่องความรักความสัมพันธ์เป็นช่วงที่ มีเสน่ห์ <laughs> มีโอกาสพบรักหรือคนที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วก็ เป็นช่วงที่เข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นได้ด้วยนะคะสำหรับในเดือนนี้นะคะถึงแม้ความรักอาจจะต้องระมัดระวังแต่ว่าก็เป็นจังหวะชีวิตที่ดีเกี่ยวกับเรื่องความรักอยู่นะคะ สำหรับคนที่มี มองหาที่จะมีแฟนเนี่ยมีโอกาสประสบความสำเร็จ คนที่มีคู่อยู่แล้วมีแฟนอยู่แล้วแต่ยังไม่ได้แต่งงานเนี่ยก็ประคับประคองความรักให้ดีๆก็แล้วกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วก็ขอทุกท่านโชคดีเป็นไกด์ไลน์ในการใช้ชีวิตในช่วงเดือนมิถุนายน 2566 กันนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ